อยากบอกว่าสูตรโหมด drift เนี่ยมันแรงมากเลยนะครับ ก็ผมก็หาวิธีใช้อยู่เหมือนกัน ผมก็จูนได้ประมาณนี้นะครับ มันก็แรงอยู่ระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็สู้รถบัคไม่ได้อยู่ดี สู้รถสเต็ปไม่ได้อยู่ดี เราก็ต้องทนไปครับ โอเคครับผม วันนี้ก็มาพบกับผมช่อง FRAMEJIE CH กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนแต่งรถคันที่ 71 นะครับผม คันนี้ก็น้ำหนัก 1,350 นะครับ เป็น BMW คันนี้ก็แรงอยู่ระดับหนึ่งนะครับ แต่งไปเลยเครื่อง 200,000
Okay.
แล้วก็เทอร์โบ 200,000 ล้อ ท่อ กล่อง เบรก เกียร์ อินเตอร์ ท่อ ซื้อไปให้หมดนะครับ ถ้าได้ไม่เท่านี้ก็กด
Okay.
reset แล้วก็ซื้อใหม่นะครับ ก็มาดูสูตรเกียร์กันเลย สูตรเกียร์ก็ตั้งไว้ที่ระดับกลางๆนะครับ 2.5 Final คันนี้ก็วิ่งดีนะครับ ปลายก็ไหลๆนิดหน่อย ปลายเกียร์ ดูอีกรอบ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปดูช่วงล่าง ช่วงล่างก็ประมาณนี้ แต่งสวยอย่างเดียว ทรงก็ประมาณนี้ นี่ ช่วงล่างผม ไหนดูสิ เนี่ยก็ไม่ได้แต่งอะไรเลยช่วงล่าง ประมาณนี้ ประมาณนี้ช่วงล่าง ล้อก็กว้างนิดหน่อย ล้อหน้าก็แคบนิดนึง เรื่องความสวยผมก็แต่งประมาณนี้นะครับ เอามาดูอันนี้เหมือนกัน ถ่วงหลัง ถ้าแข่งทางสั้นก็กดรีเซ็ต ถ้าแข่งทางยาวก็ดึงไปข้างหลังแบบนี้นะครับ ลากไปตรงๆก็ได้ จะขึ้นแบบนี้มันจะทำให้ยกล้อนะครับ ประมาณนี้ ลากไปตรงกลางๆนี่ ถ้าแข่งทางยาว บอกทุกคลิปครับ บอกละเอียดมาก แล้วก็ไปแข่งกันเลย สนามที่1 สนามอะไรวะ เรซซิ่ง ไป เอาละครับ ก็มาดูสนามที่ 1 กันนะครับ ก็ burn ยางล้อหลังให้ร้อนประมาณสัก 80% ไป แล้วก็ รอก่อนไฟเขียวก็กดคันเร่งแบบนี้นะครับ แล้วก็สับเกียร์ไปที่ 6,900 รอบ 6,800 รอบนะครับ ใช้แค่ 3 เกียร์พอ ก็จะวิ่งประมาณนี้นะครับ 7.77 นะครับ มันอยู่ที่จังหวะออกตัวด้วยนะครับ ถ้าออกสวยเวลาก็ดีนะครับ เดี๋ยวมาดู run ที่ 2 เลย run ที่ 2 ก็จะใช้โหมด drift นะครับ อันนี้ก็ burn ยางล้อหลังเหมือนกันครับ เหมือนเดิมเป๊ะ รอจังหวะออกตัวเบิ้ลรอบป๊าด แล้วก็สับเกียร์ แล้วก็ ดึงไปใส่เกียร์ D แล้วก็มากดโหมด drift เหมือนเดิมครับ มันก็ พูดช้าๆหน่อย ก็จะวิ่งประมาณนี้นะครับ 7.69 ก็แรงนะครับ คันนี้ แล้วก็มาดูวันนี้กันต่อ สนามที่ 2 burn ยางล้อหลังเหมือนเดิม 80% รอจังหวะเบิ้ลรอบดูดีๆนะ ป๊าดนี่มันต้องออกไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็สับเกียร์ไปที่ 6,800 รอบ มันต้องฝึกนะครับ ไม่ใช่ว่าวิ่ง run เดียวแล้วจะได้ ผมก็วิ่งประมาณ 2 run 3 run นะ ก็วิ่งประมาณนี้นะครับ 8.32 ถือว่าเร็วนะครับ เร็วมากด้วย เอามาดู run ที่ 2 กันเลย run ที่ 2 burn ยางเหมือนเดิม 80% รอนี่เบิ้ล ป๊าดออกไปแล้ว ใส่เกียร์ 2 ลากไปเกียร์ D ไปกดโหมด drift ทันนะ ไม่ทันก็กอดูเอา ก็จะวิ่งประมาณนี้ 8.20 วิ่ง โอ้ โคตรเร็ว น้ำหนักขนาดนี้วิ่งขนาดนี้ ส่วนน้อยนะครับที่จะมีคนจูนลงแบบนี้ ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะมีคนแรงกว่านี้ก็ได้ มาดูสนามที่ 3 เลยนี่ burn ยางเรียบร้อย รอเบิ้ลรอบออกตัวป๊าด ใส่เกียร์ แล้วก็ใส่เกียร์ ประมาณนี้นะครับ ต้องฝึกต้องฝึก ถ้าอยากแรงต้องฝึก ดูการตั้งค่าด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเอาเกียร์ไปอย่างเดียว ก็วิ่งประมาณนี้ครับ 8.34 ก็มาดูอันนี้ run ที่ 2 เบิร์นยางร้อนๆรอจังหวะออกตัว ดูดีๆจังหวะออกตัวมันทำยาก ป๊าด สับเกียร์ลากไปเกียร์ดีไปกดโหมด drift ประมาณนี้ ต้องทำให้เร็วโทรศัพท์ช้าก็เสียเปรียบหน่อย โทรศัพท์เร็วก็ได้เปรียบหน่อยนะครับ ก็วิ่งประมาณนี้นะครับ 8.22 นะครับผม มาดูทางยาวทางยาวก็ผมก็ไปถ่วงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เบิร์นยางก็นิดๆหน่อยๆไปดูเลยไปดูเลย ออกตัวไปปั๊บ ใส่เกียร์ แล้วเปลี่ยนเป็นโหมด drift เลย นั่นแหละ แล้วก็ดึงมาใส่เกียร์เองเวลาเกียร์ไม่เดินนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับก็ ทำได้ทุกคนครับสูตรนี้ อาจจะวิ่งต่ำกว่าผมนิดๆหน่อยๆก็ต้องฝึกกันไปนะครับ เอามีรถเป๋รถเป๋ แต่ก็เข้าเส้นชัย ก็วิ่งประมาณนี้นะครับ 31.26 ก็ถือว่าแรงนะครับผม แรง รถฟรี เรามันสายฟรี เดี๋ยวมาดู top speed กันเลย burn ยางเรียบร้อย ออกตัวไปแล้ว ปาดปาดสับไปโหมด drift เลยนะครับ แล้วก็ รอจังหวะเกียร์ไม่เดินก็สับเกียร์เข้าไป อยากบอกว่าสูตรโหมด drift เนี่ยมันแรงมากเลยนะครับ ก็ผมก็หาวิธีใช้อยู่เหมือนกัน ผมก็จูนได้ประมาณนี้นะครับ มันก็แรง อยู่ระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็สู้รถบัคไม่ได้อยู่ดี สู้รถสเต็ปไม่ได้อยู่ดี เราก็ต้อง ทนไปครับ เอาแล้ว ตอนนี้ก็วิ่งมาเท่าไหร่แล้วเนี่ย 560 กว่าแล้ว <laughs> รถเริ่มไม่เดิน รถเริ่มไม่เดิน 570 แล้วเอา 580 แล้ว 81 เว้ย ก็ถือว่าแรงนะครับผม วิ่ง 581 รถ 925 HP น้ำหนัก 1,350 ก็ประมาณนี้เลย คันนี้ก็ถือว่าสวยนะครับคันนี้ ผมก็แต่ง มันก็น่าจะสวยอยู่นะ ระดับนี้ เอาละคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผม ก็ใครอยากได้รถก็แคป หน้าจอความเร็วสูงสุดของรถนี้มานะครับ แล้วก็ส่งมาทางเฟซนะครับ ไปแล้ว ใครสนใจซื้อรถหรือซื้อเงิน ทักเฟซส่วนตัวมาหาผมได้เลยนะครับ ลิงก์เฟซผมอยู่ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปผมจนจบ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ